สวัสดีครับ วันนี้จะพามาย้อนรำลึกเกมเก่าของ Capcom กันนะฮะ Super Puzzle Fighter สอง อ่า <laughs> สมัยนั้นจะเรียกว่าสตรีทตัดเพชรครับ นี่ฮะ แนวก็จะเป็นแบบแบบนี้นะฮะ เอส ดี น่ารักน่ารักครับ นะ เกมนี้ถ้าใครเคยเล่นน่าจะอายุไม่น้อยแล้ว <laughs> นะฮะ สมัยนั้นผมยังอยู่ประมาณมอต้นอยู่เลยนะฮะ เล่นตามร้านเกมครับ อ่ะ โอเคฮะ เรามาดู ดูเกมกันเลยดีกว่า เล่นกันเลยดีกว่า มันน่าจะเอามาจากโหมดเวอร์ชัน arcade นะฮะ น่าจะเป็นเวอร์ชัน arcade เนี่ยตัวละครก็จะมี แปด ตัวนะฮะ น่าจะมีตัวลับใส่มาเลย อ่ะนี่ไง กดลงฮะ กดลงก็จะมีตัวละครลับมาเลย ไอแดน แดนนี้มันมีแต่สี สีแดง <laughs> อ่ะ แล้วก็ผมจะชอบใช้เคนฮะ อ่ะ โอเคฮะ ใช้เคน มันจะมีตัวละครลับอีกนะ สมัยเพย์หนึ่งอ่ะ เพย์หนึ่งมันจะมีตัวละครลับที่ว่าเป็น เป็นเด็กมั้ง เป็นเด็กของไอหมอผีชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็จะมียันอะไรแบบเนี้ย โอเคฮะ มาเล่นกันฮะ สมัยนั้นก็จะติดเล่นกับพวกเพื่อนๆอะไรเงี้ย แล้วก็พี่ๆนะฮะ เล่นตามร้านเกมฮะ เพย์หนึ่งนะฮะ เราก็คล้ายๆเตอร์ติสอะนะฮะ สะสมให้เป็นลูกก้อนพลังอะไรเงี้ยนะ เนี่ย เนี่ยสะสมให้สี่ช่องฮะ มันจะเป็นลูก พลังแบบนี้ อันนี้ผมเล่นบนเครื่อง เพย์ สี่ นะฮะ ที่ว่าเป็นเวอร์ชันรวมเกมเก่าแนว Fighting ของ Capcom นะฮะ โอเค เนี่ยเราก็สะสมพลังไปก่อนนะฮะ ชอบเคนในเวอร์ชันเกมนี้ดูเท่ดีฮะ มี มีติดพลาสเตอร์แผลด้วย โอเค เราส่งสีเขียวไป แล้วก็สีเหลืองเลยดีมะ อ่ะ รอก่อนก็แล้วกัน อันนี้ถ้าได้เพชรก็คือจะระเบิดสีทุกอันเลยนะ สีของมันที่เราได้ไปนะ เฮ้ย เอาไงดีวะ นะ รอก่อน โจมตีไปเลยก็แล้วกัน อ่า ฉากแรกยังง่ายๆอยู่ฮะ โอเค มันใกล้ชนะ เอ้ย ใกล้แพ้แล้ว <laughs> นี่ ชอบใช้เคนนะ ผมว่าเท่มาก เกมนี้ก็เคยลงเกม Boy Advance ด้วยมั้งนะฮะ สมัยนั้นผมก็ตามไปเล่นอยู่ โอเค เจอใคร ชุนหลี อ่ะเนี่ยเราก็สังเกตก่อนนะว่าชุนหลีจะปล่อยอะไรลงมาเนี่ย เมื่อกี้นะ สีแดงอยู่ด้านซ้ายสุดเราก็เหมือนแบบเอาแดงมาวางรอไว้ก่อนก็ได้เลยอะไรเงี้ยนะ โอเคฮะ ลุยเลย เฮ้ย เอ้า ปะโถ สี มาแล้วชมพูเอ้า โอเคเนี่ยต้องลงไวๆฮะมันเลขสองเลขหนึ่งเนี่ยก็คือจะตามจังหวะที่เราลงนะฮะ โจมตีเลย ฮ่าโดนหลายคอมโบ มันไม่ปล่อยสีแดงลงมาเลย โอเคหลายคอมโบชนะแน่นอนแบบนี้สองคอมโบ ฮ่าฮ่า เออไอตัวเนี้ยเนี่ย นะฮะ มันมีตอนนั้นถ้าเล่นเพย์หนึ่งอ่ะมันจะมีวิธีกด กดปุ่มอ่ะเอาตัวเด็กมาใช้อ่ะแต่ไม่แน่ใจว่า skill พลัง มันจะเหมือนกับตัวมันเองหรือเปล่าผมจำไม่ได้ละ เอาปะโท มัวละ แดงแดงฝั่งนี้เหรอ โอ้แย่ละแย่ละ สีแดงเอาสีแดง สีเขียว
かかってきな。どうしたどうした。かかってきな。軽い軽い。かかってきな。行くぜ。
แบบนี้ไม่สวยละแย่แล้วแย่แล้ว
ほらよ。行くぞ。
มันอิคุโซแล้ว
来い。
เอาสีสีอะไรออกแล้วสีเหลืองไม่ได้ สีเขียวก็แล้วกัน
かかってきな。それ。どうだい。
さて始めるか。
เฮ้ยมันเอาปืนแล้วโอ้โหชิบเป่งแล้ว โอ้ยมันมาเป็นชุดใหญ่แล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ เฮ้ยใจเย็น ต้องรีบระเบิดแล้วต้องรีบระเบิดแล้ว
こんなもんだぜ。
โอเค
軽い軽い。
มาใหญ่แล้ว สีแดงเราต้องการอ่าสีแดงมาแล้ว โอเคสีฟ้า
かかってきな。
สีฟ้าไม่มาวะ มาแล้วมาแล้ว ไอ้เชี่ย เอาสีระเบิดสีแดงไปกันแล้วกัน
ほらよ。
แม่งเอ้ย
どうしたい？さて。
โอเคสีเขียวเอ้ยสีเหลือง
遠慮するなよ。実力の差さ。どうだい？
<laughs> ยังชนะครับ โอเค
やったぜ。
เกือบแล้วเกือบแล้ว เดี๋ยวมันจะค่อยๆยากขึ้นละ เจอกันเร็ว สมัยนั้นพวกเกม fighter ของ Capcom ก็จะมี Marvel กับ Capcom ด้วยนะที่ผมชอบอะสมัยนั้นก็จะก่อนเข้าโรงเรียนฮะ ก่อนเข้าโรงเรียนแบบจะไปแวะร้านเกมฮะไปเล่นกับเพื่อนก่อนอะไรเงี้ยเกเร สีเขียว
どうしたどうした。かかってきな。
โอ้วางไม่ดีเลยวางแบบนี้
軽い軽い。どうしたい？
สีแดงเอ้ยเหลือง โอเค ได้แดงมาก็ยังดี
どうしたい？
เอาเป็นสี อ่ะสีเขียวไปก็แล้วกันไม่ได้ใช้อะไร
どうしたい？
อ่ะอัดไปเลย
どうだい？かかってきな。
แล้วก็ตามด้วยเขียว
さて。
ฮ่าฮ่าคอมโบชุดใหญ่ไป โอเค อ่ะพักครึ่งฮะ <laughs> งง อ่า ถ้าเล่นบนเครื่องเพย์มันน่าจะได้สามยกนะ อันนี้ได้แค่ยกเดียวฮะ นะ น่าจะมาจากนั่นแหละเวอร์ชันตู้เกม เฮ้ย เอ้า ผมว่าวางแบบนี้ไม่สวย
遠慮するなよ。どうしたい？
どうしたの？
どうだい？かかってきな。どうしたどうした？どうしたい？
เอ้ากดผิด <laughs> ลงผิดฝั่ง
軽い軽い。どうしたい？行くぜ。それ。かかってきな。かかってきな。
โจมตีเลยจะชนะละ
今のは練習？
ほらよ。
気分いいわ。どう？綺麗でしょ？相手にならないわ。容赦しないわ。
เอาคืน อ่า สวนกลับได้ เกือบแล้วเมื่อกี้
油断大敵ね。
เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห ห้าสิบแปด ชิบเป๋แล้ว รอดไหมเนี่ย เฮ้ย ลงไปอีกหน่อย ลงไปอีกหน่อย อ่ะ โอเค สีเหลืองมา ช่วยชีวิต สีแดง สีฟ้า โอเค ได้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  เอาคืน เอาคืน แล้วก็ตามด้วยสีเหลืองอีกทีหนึ่ง เฮ้ย ไม่
楽しかったわ。
ไอ้เชี่ย เกือบแล้ว นึกว่ามันยังแก้เกมได้
ダメ。
โอเคฮะ บอสใหญ่น่าจะเป็นไอ้โกคินะฮะ อ่ะ เจอซากุระ ซากุระแดง แดงด้านล่าง โอเค เราก็วางแดงรอ รอไปก่อนเลย
行くぜ。かかってきな。
ขาไว้ น่าจะน่าจะใช่ถ้าฟังไม่ผิด
いくよ。
น่ารักนะฮะคาวาอี้
さて。
อ่าเนี่ยฮะมาแล้วแดงนะมาแล้วมาแล้ว เตรียมเตรียมสะสมพลัง อ่ะเอาไปเลย เนี่ยถ้าเราจับจุดแบบนี้ได้ก็ง่ายฮะแต่บางทีเราก็ลนๆเหมือนกันนะ <laughs> นี่ไงโดนเอาคืนแล้วเพราะฉะนั้นเวลาโจมโจมตีเขาแล้วเราต้องนั่นเลยอ่ะต้องให้ไวอ่ะเนี่ยโดนโดนเอาคืนแล้ว ชิบหายแล้ว
ま、当然かな。
ไม่ได้แบบนี้
見て見て。
แย่ละเราแย่ละ
かわいい。いくよ。
เดี๋ยว
さて、いくよ。
遠慮するなよ。
やったー。
แย่แล้วเร็วเร็วเร็ว
頭の差だよね。
โอเค
どうしたい？どうしたい？
ต้องการสีเหลือง เอามาระเบิด
どうしたい？
もうダメだ。
ไม่ได้ดูฝั่งนู้นเลยเนี่ยบางทีแบบยุ่งอะเราเริ่มยุ่งละจะเป็นคอนโดละ โอเค ใกล้จบแล้ว เนี่ยอันนี้ก็จะมีตัวรับครับเอาตัวผ้ายันเอาผ้ายันมาใช้เนี่ย ไม่รู้ว่าต้องกดยังไงฮะถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ ไม่ได้ดูเลยว่าพลังมันลงตรงไหนก่อน ไม่เป็นไร
無理せずにマジック始め。どうしたもん。
โอ้อันนี้ลงแบบสลับเหรอสีเขียวอยู่ตรงนี้เหรอ
軽い軽い。かかってきな。行くぜ。かかってきな。
まあとりあえずさてと。
สีเหลือง เขียว
ほらよ。かかってきな。
ระเบิดไปเลยแล้วกัน โอเคต้องต่อเนื่องฮะ ไม่งั้นถ้าถ้าเขาคืนคืนตั้งลำได้นี่เราแย่แน่ ต้องรีบรีบโอ้ไม่มีอะไรให้ปล่อยแล้ววะ
どうしたもんかな。さ
นั่นนะมาละ
どうしたどうした。
というわけで。
軽い軽い。どうしたい？
<laughs> โอเคยังชนะฮะ ฮะสักเอาเจอตัวเองฮะเคนเคน
行くぜ。
โอเค
行くぜ。どうしたい？それ、ほらよ。どうしたい？
เอาไว้ก่อน
かかってきな。
เออเคนมันก็พลังมันก็ไม่ค่อย work นะเนี่ยมันลงแดงเหมือนกันเคน เราต้องปล่อยทีเดียวสะสมไปก่อน
遠慮するなよ。どうしたい？どうだい？ほらよ。
รอรอ payback คืน <laughs> เฮ้ยแต่เริ่มหน้าแดงแล้ว ชิบหายแล้วมันมาเยอะเกิน เฮ้ยเมื่อกี้เราเราที่วางล่อไปไม่ได้เหรอ เอาไป
かかってきな。かかってきな。遠慮するなよ。かかってきな。
สีเหลือง <laughs> โอเคยังชนะฮะมาฉากสุดท้ายโกคีฮะ
やったぜ親父。
ไอแดน
ウルトラやったぜ親父。
เจอโกคีเข้ามาสอยล่วง โกคีนี่ต้องระวังแม่งมามาไวฮะโกคีแม่งปุ๊บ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 เลยอะเราต้องลงแบบ ให้ คืออย่างหนักอะ เฮ้ยทำไมสีเหลืองไอ้สีน้ำเงินมันมาแบบนี้เนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้วเนี่ยโกคีแม่งสีแบบมาเป็นแบบสายลุ้งเลยฮะ โอเคเอาคืน ดูเชี่ยมันก็ได้คืนกันฮะ
どうしたどうしたどうしたい。
เราต้องอย่าให้มันตั้งหลักได้ถ้ามันตั้งหลักได้เราแย่
軽い軽い。
สีอะไรดีสีเหลืองกันแล้วกัน แล้วก็คอมโบสีเขียว เยี่ยม มันจะหายแล้ว สีแดงไอ้เชี่ยเอ้ยมันมันตัดหน้าเรา แย่แล้ว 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 แย่จริง
実力の差さ。どうしたい？
เอ้าเฮ้ย ชนะเองครับ เนี่ยมัวแต่ดูของเราครับไม่ได้ไปดูฝั่งโกคีเลยว่ามันขนาดไหนฮะโอเคฮะจบจบแบบฟุกจบ <laughs> โอเค จบแล้วจบเลยฮะอ่าไม่มีอะไรแล้วมั้งอ่าแล้วก็จะมีเครดิตนะฮะตกท่อ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งนะก็มาล้ำลึกเกมเก่ากันนะ ตัวนี้นะใครเคยเล่นตอนนี้ก็น่าจะมีซื้อใน Store ได้นะครับเกมนึงก็ไม่แพงฮะอันนี้ผมซื้อเป็นแผ่นมานะฮะอ่ะโอเคฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูคลิปใหม่ๆกันส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
Game over.